6 ธันวาคม 2563 นะครับ ผมมาเที่ยว น้ำตกหงาวนะครับ ที่เขาเรียกว่าที่ทำการอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจังหวัดระนองและชุมพรนะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์แม่ค้าขายลูกชิ้นนะครับ ที่หน้าน้ำตกนะครับ ที่นี่ตำบลอำเภออะไรครับ
อ๋อตำบลบางเลน
พูดดังๆหน่อยได้ไหม
<laughs>
ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลหงาว
ตำบลหงาวอำเภอ
บาง
เมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดระนอง
ระนอง
ครับขายดีไหมครับลูกชิ้น
วันนี้เงียบอยู่คนไม่ค่อยมี
ช่วงโควิด แล้วเขาช่วงโควิดเขาปิดไหม
โควิดวันนั้นเขาปิดช่วงเดือนไม้เลยวันนั้นนะ
อ๋อปิดไปแล้วเนาะ
ที่เดือนนี้
หนูเหงาไปเลยป่ะครับ เคยเจอคนเยอะๆใช่ไหม แล้วคนก็เงียบเลยใช่ไหม นี่ร้านผลไม้นะครับ อะไรขายดีที่สุดครับ มะม่วง เจ๊กินป่ะเจ๊ เดี๋ยวไปเดินไปเหนื่อยได้กินไงเอาน้ำไปขวดหนึ่ง ฮะ
เขาไม่ให้เอาของขึ้นไปกิน
เอา เขาห้ามเอาขึ้นนะครับอ๋อเป็นกฎระเบียบนะครับ ให้กินข้างล่างนะครับ
มีเก้าอี้นั่งอยู่
อ๋อก็มีกฎระเบียบเพราะว่าเดี๋ยว ขึ้นไปแล้วเดี๋ยว อาจจะเจอมีลิงข้างบนไหม
ไม่มีอะไร
มีไหม ไม่มีเขาเพื่อความสะอาดนะเรียบร้อย ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ มีป้ายเขียนไปน้ำตกหงาวทางซ้ายค่ายเยาวชนทางขวา มีบ้านพักรับรองเกสต์เฮาส์จุดชมวิวลานจอดเฮลิคอปเตอร์ก็มีนะครับ ก็คือว่า ถ้าใครมาเที่ยวอุทยานแต่ละที่ของประเทศไทยโดยมากเท่าที่ผมทราบนะ จะมีบ้านพักนะครับ มาจองกันได้นะครับอุดหนุน นะครับเป็น ของกรมป่าไม้นะครับก็ เป็นที่พักที่น่าอยู่น่าอาศัยแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับสะอาดนะครับมากันได้เลยนะครับ แล้วก็ปลอดภัย จะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้คอยดูแลนะครับ แต่ถ้าช่วงเทศกาลที่ผมทราบก็คือควรจะโทรมา ติดต่อสั่งจองไว้ก่อนนะครับ เขาก็มีนะว่า ให้เว้นระยะห่างทางสังคม 1.5 ถึง 2 เมตรนะครับ Social Distance 1.5 ถึง 2 เมตรนะครับ ปู่เจ้าฟ้า แพนด้าแคลปหรือคลับ อ่านว่าอะไรพี่มันแคลปหรือคลับ แคลปใช่ไหม
แพนด้าแครบ แล้วมีตัวอย่าง
โฟโต
ตัวอย่างนะคะ
เทลพูซ่าไม่รู้อ่านถูกป่ะซิลินทอน
อย่าง อ๋อเป็นไหม
นายา
ตัวเป็น
นายาเนติหรือนายาเน็ตไม่แน่ใจนะครับ
อ๋อ
ปู่เจ้าฟ้าทำไมต้องตั้งชื่อว่าปู่เจ้าฟ้าหรือปูเจ้าฟ้าเอามีปูเหรอครับขึ้นไปดูได้ไหม
ที่ อันนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ที่หนึ่งค่ะ
อ๋อจะมีปูอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวมันไม่พี่เดินไปศูนย์บริการ
อ๋อนึกว่าปูเป็นคำว่าปูนะ
แล้วก็เดินค่ะ
ก็ปูจะลักษณะคล้ายๆตัวนี้
ใช่ค่ะแต่ตัวมันจะเล็กค่ะ
ตัวจะเล็กนะครับมันจะคล้ายๆแบบนี้นะครับ มีที่หนึ่งไปดูได้นะครับนี่
เป็นปูที่ประเทศเป็นคนตั้งให้
อ๋อคือเจอที่แถวนี้
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยว
บนอยู่บนภูเขาหรืออยู่ในน้ำตก
อยู่บนภูเขาค่ะเดี๋ยวนี้มันก็หนี ผู้คนไปเรื่อยธรรมชาติของมันชอบโดดเดี่ยว
อ๋อแล้วเคยเจอไหมกับตัว
ก็คือมีเมื่อก่อนมันอยู่แถวนี้แต่มันก็ไล่ไปตามสายน้ำ
อ๋อแล้วออกลูกออกหลานเยอะอยู่
ก็ยังอยู่ค่ะ
แล้วมีคนจับไปกินบ้างไหม
มันเล็กนิดเดียวหัวไม่โตใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดนึงใช่
อ๋อตัวติ๊ดๆหนึ่ง โอ้แต่ดูแล้วสีสันน่ารัก
ค่ะ
แล้วถ้าจะไปดูนี่อยู่ไกลแค่ไหนครับ
ก็ออกจากนี่ไปก็ประมาณ3-4 โล จะต้องขึ้น
อ๋อต้องไปเที่ยวอีกที่หนึ่งอ๋อขอบคุณมาก
ใช่ค่ะต้องมีเจ้าหน้าที่
ปูเจ้าฟ้าใช่ไหม
เขาแนะนำเพื่อให้ไปดูอีกที่หนึ่งเฮียแต่เมื่อก่อนเคยมีตัวอย่างอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ไม่มีพอช่วงโควิด
ไม่มี ค่ะ
ครับ
แต่ในน้ำตกเลยมันก็มีนะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
มันจะอยู่ที่ป่าไม่ใช่
เขาบอกเมื่อก่อนเคยมีแล้วมันหนีไปหมด
แสดงว่ามันก็รำคาญคน
หนีคน ครับครับขอบคุณครับ
อืม ดูจำลองไปก่อนแล้วกัน
มีเส้นทางเดินธรรมชาติทางซ้ายก็ เป็นน้ำตกที่ไหลลงมานะ สวยงาม แล้วก็แน่นอนว่าในอุทยานของกรมป่าไม้แห่งชาติอะไรพวกนี้ก็จะมีต้นไม้อะไรที่แบบทั้งธรรมชาติด้วย แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีมาปลูกเสริมหรือเปล่านะครับ ข้างบนที่เห็นขาวๆนั่นก็จะเป็นสายน้ำที่ลงมานะครับ หรือความชื้น มองไม่ชัดมันไกลมากเลยนะ เดี๋ยวเดินไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ไม่รู้ไกลเท่าไหร่ไม่ได้ดูไว้กี่เมตรไม่ทราบ ก็มีจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวเจแล้วไม่เอาน้ำมาเลย เดี๋ยวขึ้นมาหิวน้ำนะ
เดี๋ยวยังไม่อย่างนั้น
ผมก็ มาเที่ยวพี่ชายพี่สะใภ้เพื่อนพี่สะใภ้นะครับ วันนี้ เป็นวันที่ 6 ของการเดินทางมาล่องใต้หรือมาเที่ยวใต้ อ๋อนี่ตรงนี้เขามีป้ายว่ามีด้วงเสือด้วยนะด้วงเสือ ก็จะมีความรู้ให้นะครับมีน้ำตกไหลมา ชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลย เจ๊ชอบไหม อีก300 เมตร
อันไหน
นะไม่ติดน้ำมาเดี๋ยวหิวน้ำ ข้างๆก็มีร่องน้ำนะ เนี่ยน้ำไหลลงมาเนี่ย ดีมากเลยนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ ประมาณวันที่2 3 4 2 กับ 3นี่ในเมืองนครศรีธรรมราชผมก็ไปเที่ยวมานะครับก็ น้ำป่า มากัน ถ้าจำไม่ผิดก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นภูเขาที่เขาเรียกว่าคีรีวงศ์ แล้วก็ นพิตำนะครับมาน้ำมาเยอะเลยนะครับ ส่วนในเมืองก็ เจอกันพอประมาณ แล้วก็ถ้าไปทาง ท่าศาลาที่อยู่ข้างคลองก็บอกท่วมระดับอกเลยนะ
ข้างบนจะเป็นน้ำร้อนใช่ไหม จริงๆมันจะมีตาน้ำร้อนอยู่ประมาณ 3-4 ตาแล้วเขาก็แบบจุดต้นนั่นต่อไปอ๋อ มันก็จะมีหมดเลย
เป็นจุดหนึ่งที่ มีบันไดให้ลงไปดู ไป ชื่นชมธรรมชาติได้ มีจุดให้นั่งพัก มีเสียง น่าจะเป็นจักจั่น ร้องระงม อ๋อนี่มีป้ายที่ว่าตรงนี้คือ ป่าดิบชื้นนะครับ ป่าดิบชื้นจัดเป็นป่าฝนในเขตร้อนขึ้นอยู่ในที่ราบหรือบนภูเขาที่ระดับความสูงไม่เกิน600 เมตรจากระดับน้ำทะเล บนพื้นที่ที่มีความชุ่มชื้นค่อนข้างสูงสม่ำเสมอตลอดทั้งปีมีปริมาณน้ำฝนไม่น้อยกว่า 2,000 มิลลิลิตร ไม่ใช่มิลลิลิตรไม่น้อยกว่า 2,000 มิลลิเมตรต่อปีพบส่วนใหญ่อยู่ทางภาคใต้และภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ ป่าดิบชื้นมีลักษณะเป็นป่ารกทึบประกอบด้วยพันไม้หลายร้อยชนิด ส่วนใหญ่ไม้วงยางตะเคียน ไม้ยืนต้นขนาดกลาง และขนาดเล็กซึ่งสามารถขึ้นอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ไม้พื้นล่างของป่าประกอบไปด้วยไม้พุ่มพืชล้มลุก ระกำหวายไผ่เถาวัลย์หลากชนิด ตามลำต้นไม้และกิ่งไม้มักมีพืชอิงอาศัยจำพวกเฟิร์นและมอสขึ้นอยู่ทั่วไป สัตว์ที่พบมีหลากหลายชนิดเช่นกระจงควายสมเสร็จนกว่าเก้งหม้อนกแว่นสีน้ำตาลเต่าเดือยโอ้มีเต่าเดือยด้วยนะ อันนี้นะครับเต่าเดือยนะครับ
น้องหลายปีเหมือนกัน
อันนี้น่าจะ
ผมอะเกษียณปีเนี้ย
ถ้าจำผิดสมเสร็จ
เพราะฉะนั้น
กระจงควาย
นั้นแล้ว
นกว่า
บอกว่า
เก้งหม้อนะครับอันนี้เก้งหม้อ และอันนี้ก็นกแว่นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็เต่าเดือยนะครับ
อะไรนะ อะไรปีเดียว
ชื่อแปลกๆ
อ๋ออันนั้นอยู่สุดละ
แต่ตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ก็ มันก็คงหลบคนขึ้นไปอยู่ที่อื่นนะครับ เดี๋ยวจะเดินขึ้นในจุดต่อไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับ หลังจากเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกที่แบบ มันจะมีไหลมา จากสองด้านเท่าที่ผมเห็นนะก็คือว่าด้านเนี้ยไหลลงมาตามร่อง แล้วก็อีกด้านนึงก็จะมาเป็นด้านนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวเดินมากันเรื่อยๆนะครับ น้องมาเที่ยวจากไหนครับ
ที่ไทย
สุพรรณโอ้ ออก YouTube ได้ไหม
โอ๊ย
นิดนึง
เขิน
นิดนึงนิดนึงก็ นี่ระนองคนนี้เมื่อกี้ถามดูเขามากับ พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวมาจากสุพรรณเลยนะครับอำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
แล้วว่าพี่มาจากไหน
อ่า
ช่อง YouTube ริโชคเดี๋ยวดูว่าทายถูกเปล่าให้ทาย2 ครั้ง
ภาคเหนือ
หน้าเหมือนคนเหนือเหรอ
นิดนึง <chuckles> มีเพื่อนหน้าคล้ายๆกัน
นิดหนึ่ง ล่ออ๋อเหมือนคนดอยเหรอครับ
นิดนึงค่ะ
พี่มาจากนครปฐมครับ
โอ้
<laughs> โอเคทักทายเพื่อนได้ช่องริโชค
ดีค่ะ
แฟนคลับจะ 90,000 คนละ
โอ้ขอให้เพิ่มขึ้น
ครับเผื่อเพื่อนมาดูจะบอกเพื่อนว่า อันนี้มาครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครับครับ ทายพานนึงออก YouTube ช่องผมหน่อยได้ใช่ไหมครับ ทักทายได้ครับช่องริโชคครับ
ครับครับ
มาจากสุพรรณกันเหรอครับ
มาจากสุพรรณ
อ๋อครับครับ ก็ ทักทายนักท่องเที่ยวนิดนึงนะครับเขาบอกว่าผมหน้าเหมือนคนเหนือครับ <laughs> เขาบอกเขามีเพื่อนเป็นคนเหนือด้วยหน้าเหมือนคนเหนือนิดหน่อย ผมก็เหนือราชบุรีขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูตรงจุดของสะพานนู่น ก็เป็นอะไรที่ชอบมากแล้วนี่ ในนี้เขาก็จะมี ทำเป็นบันไดปูนสวยงาม อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นเส้นอะไร โอ้เป็นเหล็กเลยนะครับลองใช้นิ้วดูดดูแล้วดีดดูแล้ว แต่ว่าเขาเขียนว่าห้ามผ่านเข้าเด็ดขาด ตรงนี้ แล้วก็ สวยงามนะครับนี่สวยงาม ก็ระหว่างทางเดี๋ยวจะแวะอัดเสียงธรรมชาตินิดหนึ่งเพื่อไปใช้ประกอบงานเพลงสปาของผมนะ ในช่องสิทธิโชค9ไปดูด้วยนะครับ SITHICHOK แล้วก็เลข9ออริบิกติดกันนะครับ SITHICHOK เลข9นี่ มีข้างใต้ สวยงามน้ำใส มรสุมเพิ่งผ่านไป เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นต่อไปนะครับ หลังจากผมแวะถ่ายรูปก็ พี่น้องพี่สะใภ้ก็ พี่สาวพี่สะใภ้เพื่อนพี่สะใภ้ก็ลงมาแล้วบอกว่าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีจุดที่เป็นจุดก้อนหิน เขาเรียกว่า เก้าอี้ ไม้มองเหมือนหินแต่ไม่ใช่เป็นไม้ ให้มานั่งพักกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็คนน้อยนิดนึงเพราะว่า เพิ่งผ่านมรสุมแล้วก็ มีโควิด เพิ่งผ่านไปแต่ตอนนี้ประเทศไทย วันนี้วันที่6ธันวาคม 2563 ก็ เริ่มจะมาอีกแล้วโควิดแต่ระนอง ไม่แน่ใจก็คือว่า ข่าวยังไม่น่าจะมีใครติดมานะ เดี๋ยวขึ้นไปดูจุดสุดท้ายนะครับ มีเวลาไม่มากนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้วยกัน ก็มีคนมานั่งถ่ายรูปพักผ่อน ก็ แต่ละจุดก็จะมีเกี่ยวกับต้นไม้บอกไว้ อย่างนี้ก็เรียกว่าต้นเตยใหญ่นะครับเตยใหญ่ ถึงแล้วด้านบน จะมีศาลา ด้านขวา น้ำตกหงาว NGAO WATERFALL หงาว Waterfall อ๋อตรงเนี้ยนะ ก็ผมก็มาเที่ยวระนองนะครับวันนี้ช่อง YouTube ริโชคนะครับพามาเที่ยวชมนะครับ นี่นะ เขาบอกว่า น้ำตกหงาวเนี่ยนะครับ ลือเรื่องความสวยงามของดีคู่เมืองระนองสายน้ำสีขาวใสจะไหลกระโจน ตกลงมาจากหน้าผาสูงชันเป็นเกลียวสวยงามมีน้ำไหลตลอดทั้งปีมีความสูง500เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเล ยามหน้าฝนสายน้ำจะไหลหลากเต็มหน้าผาหินสร้างความชุ่มฉ่ำให้แก่ผืนป่าอย่างมาก ส่วนหน้าแล้งเหลือเพียงสายน้ำเล็กๆแต่ยังคงความสวยงาม โดยสายน้ำตกจากหงาวจะไหลลงสู่คลองหงาวคลองบางแก้วคลองบางพระและไหลออกสู่ทะเล ฝั่งอันดามัน บริเวณบ้านหงาวอ๋อมันเลยชื่อน้ำตกหงาว
เวลาไปฟังไป ได้อย่างเนี้ย ได้ที่ประมาณ
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่อันตรายก็อย่าเข้าไปใกล้มากนะครับผมให้ดูนิดนึง อ๋อแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่มีน้ำอะไรนะ ถ้าเกิดว่า ช่วงที่ น้ำหลากก็คงจะเยอะอยู่นะครับ นี่นะ โอ้อากาศเย็นสดชื่นดีนะครับ เดี๋ยวพามาดูบริเวณรอบๆแล้วเดี๋ยวผมจะพักเบรกแล้วก็จบตอนนี้เดี๋ยวถ้าไปที่อื่นอีกจะถ่ายทำให้ดูนะครับตอนนี้ผมก็อยู่จังหวัดระนอง ไอเนี่ยนะต้นที่เมื่อกี้เขาบอกนะเตยอะไร สูงใหญ่มากเลยนะครับ
แต่ว่ามันจะไปที่นู่น
ก็ มาอยู่ที่ น้ำตกหงาวจังหวัดระนองครับ สวยงาม ก็ใครสนใจจะเช็คอิน ดูที่นี่ก็สแกนได้ตามนี้นะครับ QR code อย่างเงี้ย น้ำตกหงาว ช่องริโชคสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับ น้ำตกหงาวครับจังหวัดระนอง ก็ช่อง YouTube ริโชคนะครับพามาเที่ยวชมนะครับ น้ำตก ของภาคใต้นะครับสวยงามครับน้ำตกหงาว ก็จะเป็นข้างบนจะเป็นแบบสูงลงมาเรื่อยๆภูเขาที่นี่ก็สูงอยู่นะครับแล้วก็สายน้ำจะไหลมาตามโขดหินที่เป็นเหมือนชันๆลงมา เหมือนจะเรียงเป็นก้อนๆแต่บางก้อนก็จะติดกันนะครับ มันจะติดกันอยู่ เป็นหินใหญ่ๆ มาในตอนนี้ก็วันที่ 6 ธันวาคม 2563 ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆมีต้นเตยด้วย เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องถ่ายน้ำตกให้เป็นริ้วๆสายดู